ค่ะและปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนป้องกันการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนที่จังหวัดเชียงราย พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านมงเก้าหลังและช่องทางลำเลียงยาเสพติดตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายโดยมีพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากให้การต้อนรับค่ะ
การเดินทางมาในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อติดตามการปฏิบัติภารกิจของศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านทางบกและศูนย์เฉพาะกิจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเป็นการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ
และช่วงเทศกาลแบบนี้